จะเอาเมียสองแหมอยากดูหน้าแล้วกันเลยคำถาม แต่เมียแรกไม่ยอม ใครยอม ถือว่าเป็นการปฏิเสธหลักการไหมครับไม่โว้ยแหม เรียกเรียกตกศาสนาทั้งคนมีแล้วเกิดขึ้นมาแล้ว ในกรุงเทพมหานคร ในกอแล้วกัน ในกอ เขาก็มีภรรยาเสร็จแล้วก็เขาก็ไป แต่งเขาไปมีกิ๊กแล้วก็แต่งงานว่ากันง่ายๆ พอเขาแต่งงานเมียสองปุ๊บเมียหนึ่งเขาก็ มึงก็จะไปมึงเนี่ยก็ดูกูตั้งด่ามึงเนี่ยกูจะทำเนี่ยโอ้โห ไม่ยอม ไอ้ผัวก็ไม่รู้ทำไงก็เอาอายะอัลกุรอานมาครอบปุ๊บมึงปฏิเสธหลักการมึงกาเฟรนะอ่ะบ้า แป๊บเดียวตกเป็นคนไทยไปแล้วค่ะ เออมึงทำไมเรามีเมียได้นะอะไรนะ มาโตบะละกุมมินันนิซายมัสนาวะตุลาตะวะรุบะฟะอินคิฟตุมอัลลาตะดิลูฟะวาฮิดะที่อัลลอฮ์บอกว่าฟังยูมาโตบะละกุมท่านทั้งหลายจงแต่งงานกับหญิงที่ดีๆหญิงที่ดีๆนะให้แต่งอ่ะไม่ใช่หญิงอะไรก็ได้แล้วจะมาบอกเนื้อคู่ อัลลอฮ์สั่งให้เลือกไหมเนี่ยหญิงที่ดีๆเลือกไหม เลือกบรรดาบอกเนื้อคู่มันบางคนด่าอย่างเก่งมึงเนี่ยเจ๊ะโอ้โหเราจับคู่มาอย่างด่า เห็นยังเห็นยังเนี่ยต้องระวังให้ดีโอ้โหจับคู่มานอนตั้งแต่เช้าบ่ายทำอะไรเลยอุ้ยอย่างขี้เกียจอัลลอฮ์จับเนื้อคู่มาให้กู หรืออะไรเราเลือกเองแต่เราจะบอกอัลลอฮ์สั่งว่านี่นี่ ให้เลือกสตรีที่ดีๆเวลาจะแต่งงานไอ้ผัวนั่นยกเลยเธอไม่รับเธอรับไม่ได้เธอก็ไม่ได้นะเธอปฏิเสธหลักการการปฏิเสธกุรอานถือเป็นการเป็นผู้หญิงว่า ตายกันเลยแป๊บเดียวกูตกเป็นกาเฟรไปแล้ว เรื่องนี้ก็มาหาผม <laughs> มานั่ง ให้ผมเป็นโต๊ะก็ดี ว่าอย่างไงละบางทีว่าใหม่ แทะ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 อ้าวหัดยาแทะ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 อ่า แล้วมันจะหุกกลมยังไงนี่คือแหละนี่แหละเนี่ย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 ใช่ป่ะใช่ป่ะใช่คำถามยัง จะเอาเมียสองแต่เมียแรกไม่ยอมถือว่าเป็นการปฏิเสธหลักการไหมครับปฏิเสธหลักการในข้อหาเดียวคือ คืออะไร การแพ้ปฏิเสธหลักการเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยนะ ต้องเข้าใจ ผู้หญิงก็คือผู้หญิงการที่บางทีเนี่ยนะไปเอาหุกกลมเนี่ยมาครอบนะมันไม่ใช่ เข้าใจมากแล้วไปภูมิผมอย่างนี้ว่าโอ้ถ้ารับไม่ได้เนี่ยเธอจะเป็นกาเฟสเลยไม่ไม่ใช่เอาละไม่รู้ก็ไม่เป็นไรตบัดตัวซะแต่อย่าเอาหุกกลมกาเฟสไปยัดเมีย เข้าใจยังไปใส่ให้เมียเลยว่าเธอตกศาสนาเพราะเธอรับไม่ได้คือหัวใจก็คือหัวใจไอ้สิ่งที่มันหมายถึงว่ามันรับไม่ได้ความหึงหวงเข้าใจยังไอ้เรื่องความหึงหวงเนี่ยผมยกตัวอย่างนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ไปขอท่านหญิงอุมมุสลามะห์หลังจากที่สามีเธอตายอบูสลามะ อบูสลามะนี่พอตายปุ๊บเนี่ยคนที่ที่หะดีษที่นบีบอกว่าที่นบีเข้าไปหา ดะคอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอะลาอบีสลามะวะกัดชักกะบะศรุฮูฟะอักมะฎะฮูฟะกาลอินนัรรูฮะอิซากุบิดะตะบิอะฮุลบะศรนี่แหละเป็นที่มาของหะดีษคนคนนี้แหละก็ที่เวลาเขาตายปุ๊บตอนผัวเขาตายก่อน ตอนผัวเขาตายเนี่ยก็คืออบูสลามะตายนบีเข้าไปในบ้านเสร็จแล้วนบีก็เห็นตาเหลือก ซอฮาบะห์นะไปรบมาในสงครามนะแล้วก็บาดเจ็บแล้วมาตายนบีเข้ามาเยี่ยม พอนบีออกไปได้ไม่นานก็ตายแล้วนบีก็เข้ามานอนตายตาเหลือกขนาดสงครามนะตายในสงครามตายชะฮีดนะนบีเอามือปิดหน้า แล้วก็เอามือปิดหน้า ฟ้ามาเบาคือตายตาเหลือกถ้าเป็นบ้านเราเรียกนอนได้ ตรงโอ้ยไปเยี่ยมมายัดอาจารย์คอลิดมาโอ้ยตาเหลือก สงสัยเมียคงโอ้โหคงเมียคงไม่ยอมแหละดูแล้วนะเห็นก็ว่าเราเห่าเห่าเห่าจะเอาจะเอาให้ได้นี่ผมสมมุตินะ ตาเรามั่นไม่อยู่กับปากมาเซ็ตหมดแล้ว เล่นเราก่อนเถอะ <coughs> บอกแล้วอย่าแย่ อ่าสงสัยคงนั่นแหละนี่นอนตายตาเหลือกตายไม่ดีบ้านเราจะคิดอย่างนี้ใช่ไหมใช่ไหมแต่นบีเนี่ยใช้ฟ้ามาบาอูนบีเอามือเอามือลูบเสร็จแล้วนบีบอกอินนรูฮะแท้จริงวิญญาณอินนรูฮะอิดะอุบิดอเวลามันถูกถอดออกไปแล้วเนี่ยตาบิเอาฮุลบะซอมันจะมองตามวิญญาณไปทางไหนเข้าใจยังนี่คืออะกีดะห์เรา ถอดไปทางไหนมันก็จะเหลือบมองนี่แหละมองไปนี่แหละมองนั่นโบกยังไงนี่นี่คืออะกีดะห์เราไม่ใช่ว่าโอ้ตาเหลือกสงสัยคงโดนเมียไปเละเลยจันทลิตอย่างเงี้ยไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่นะ มีรายงานว่าฟะดอจาฟะดอจาอะไรฟะดอจันนาตุมินอาลีฮี คนในบ้านโอ้โหพอเห็นมายัดโอ้โหอยู่คุยกันโอ้โหมันต้องเนี่ยนบีดุเลยไม่ใช่นะไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่นะเวลามีการเป็นการตายแล้วให้พูดแต่เรื่องดีๆเพราะมาลาอิกะฮ์จะขอดุอาให้อามีนอามีนนี่แหละพี่น้องครับ เป็นหลักฐานที่อะไรวะเป็นหลักฐานที่อีกฝ่ายหนึ่งเวลาละหมาดมายัดเสร็จแล้วเนี่ยมาดาตักเวลาละหมาดเสร็จอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์เวลาให้สลามเสร็จแล้ว มาดาตะกูลูนบิฮาดัลมัยยิตที่นี่มีป่ะ ฮะ มีป่ะ มาดาตะกูลูนบิฮาดัลมัยยิต ซอแล้ว ถ้าเป็นผู้หญิงอะมาดาตะกูลูนบิฮาดิลไมตะถ้าใส่ตามัดบูตอนะซอลิฮะแม่โว้ใส่ตามัดบูตอด้วย จะมาอ่านกันหลังละหมาดนบีใช้นบีเนี่ยเตือนตอนไหนตอนนี้อบูซะลามะเนี่ยอยู่บนบ้านใช่ไหมตายใช่ไหมแล้วก็นบีก็เอามือเอามือลูบตาใช่ไหมแล้วก็คนก็ลือกันถึงเลยนบีก็เตือนว่าเวลามีอะไรนะอย่าไปพูดงานให้พูดแต่เรื่องดีๆนั่นเป็นเหตุการณ์ตอนกำลังที่อบูซะลามะกำลังเสียชีวิตอยู่บนบ้านใช่ไหม ของเรามาใช้หลังละหมาดไงมาดาตะกูลูนบีฮาแต่ไม่ยิบ มาดาตะกูลูนบีฮามันคนละเรื่องแล้วก็มาเป็นตุเป็นตะเลยนะ จะท่านทั้งหลายจะบอกกับมายับนี้ว่าเป็นยังไงอ่ะดีไหมนึกในใจดีเมามาเมื่อคืนนะฮะแล้วมันตกน้ำตาย แต่ว่าจริงๆแล้วมันจะเป็นยังไงก็แล้วแต่อิสลามก็จะไม่ให้พูดอะไรกันแหละให้พูดแต่ดีๆแต่ไม่ใช่มาเจาะจงมาพูดหลังอย่างนี้เข้าใจยังสมมุติว่าอาจารย์ผลิตได้ ไม่มีก็ท่านกับผมเนี่ยสองคนจะไปเปรียบใครก็ได้โดดเตะแต่นี่บางคนก็หมั่นไส้ก็ เปรียบเทียบกูเมื่อไหร่กูเล่น เราก็สองคนนี่แหละเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันอีก สมมุติว่าอาจารย์จะไปทำอะไรไม่ดีอืมอะไรจะอะไรก็ไม่ดีเนี่ยสมมุติว่าวันหนึ่งที่อาจารย์คอลิตายก็พูดแต่ดีๆเออเขาก็ดีนะเออถึงแม้ว่าเขาจะออกอะไรนะไอ้ ไปอืมอะไรนะไอ้ไปดูไอ้นู่นไอ้นี่ก็อะไรมาไปจะไปขอใครแล้วเขาไม่เอาอะไรเนี่ยเมียก็ร้องอะไรเนี่ยนะมานี่ไม่ได้ยุให้ทะเลาะกันเลยนะเนี่ยคืนนี้มีปัญหาเนี่ยอาจารย์ผลิต ผมไม่เกี่ยวนะบอกแล้วอย่าแตะอย่าแตะพึ่ง คือถึงแม้ว่าจะเรื่องอะไรเพราะทุกคนจะมีเรื่องไม่ดีผมเองก็มีเรื่องไม่ดีพี่น้องก็ต้องมีเรื่องไม่ดีถูกปะไม่มีใครดีหมดเอาใครดีหมดยกมือได้โกหกเลย มันไม่มีใครดีหมดหรอกผมก็ต้องมีรูรั่วในอะไรอะไรของผมนั่นแหละว่ากันนะเสร็จแล้วก็เตาบ้านตัวไป ให้พูดแต่ในสิ่งดีๆของเขา พี่น้องครับพออบูสลามะที่เป็นผัวพอตายไปปุ๊บเมียชื่ออุมมุสลามะหรือเดิมชื่อนางฮินดุนบินตีอุมัยยะอัลกุไซฟะเอาละไม่ต้องไปเอาว่าอุมมุสลามะกันแล้วกัน อุมมุสลามะนี่พอหมดอิดดะห์มีรายงานว่ายังไงมีรายงานว่า ท่านอบูบักรไปขอ ไม่เนี่ยไม่ลูกติดเนี่ย ไม่เอา อุมมุสลามะไม่เอา ท่านอุมัรไปขอ อุมมุสลามะก็ไม่เอานบีไปขอ ท่านอุมมุสลามะก็ปฏิเสธแต่ปฏิเสธแบบแบ่งรับแบ่งสู้ ฉันนะที่ไม่เอานะเพราะกลัวว่าฉันจะไปสร้างปัญหาเพราะฉันนะเป็นผู้หญิงขี้หึง นบีบอกไม่ต้องกลัว เดี๋ยวเราจะขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ลดความหึงหวงให้แม่พี่น้องครับผมเอาเรื่องนี้ไปพูดปุ๊บพอลงไปปุ๊บรีบสะกิดอาจารย์ดุอาอะไรที่นบีอ่านว่าลดความหึงหวงแน่รีบขอเลยนี่ขอของดีไปเฮ้ยรีบขอของดีไป แหม มันไม่ได้รู้แต่รายงานมันก็ไม่มีมันก็ได้จะบอกว่านบีนะบอกว่าจะลดความหึงหวงให้ขอไม่ได้ได้ครับ แต่ถ้ามีไหนก็ขอฉันต้นด้วย ห้าร้อยฉันก็ซื้อว่าจดให้หน่อยนะอืมเพราะเมียเนี่ยใช่ไหมไม่ได้เลยว่าถ้าถ้ามันมีเนี่ยนะจดให้ฉันหน่อยเดี๋ยวฉันให้ห้าร้อยดูอาไหนที่นบีอ่านแล้วลดความหึงหวงของอุมมุสลามะ อย่างน้อยตากล้องมันมีคนแล้วเอา ก็ว่าไป จริงๆแล้วเนี่ยพี่น้องครับว่าจะเวลานั้นนะนะต้องยอมรับนี่ขนาดเขาเองเขายังยอมรับเลยว่าเขาหึงไหม หึงไหมอุมมุสลามะเนี่ยจะแต่งกับนบีก็ไม่อยากจะแต่งก็กลัวว่าเดี๋ยวจะมีปัญหาเพราะฉันนี่แบแบบไงนบีบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวจะขอว่ารู้แล้วนะว่าไม่มีตัวบทรายงานนะมาขออะไรนะขอแบบไหนนะไม่มีไม่ต้องมาขอนะนบีก็บอกว่าเดี๋ยวฉันขอว่าต่อลดลดความหึงหวงให้เห็นไหม นี่ขนาดอย่างนี้ยังเป็นอย่างนี้แล้วเราถามว่าอย่างเราอ่ะ เป็นเรื่องปกติในเรื่องของการหึงหวงก็ต้องค่อยๆคุยกันค่อยๆคุยกันอะไรที่จะโกหกได้ก็โกหกไปอ่าจริงๆไลซัลไลซัลกัซดาบุลลซียุสลิฮุบัยนันนาสอันนี้หะดีษซอฮีฮ์เลยนะของอิหม่ามบุคอรีพี่น้องครับไม่ถือว่าเป็นการโกหกถ้าไม่ให้มันมีปัญหา ไปไหนมาไปมัสยิด ดูไว้เลยอาจารย์คลิต ดูไว้ อะไรไปไหนอะไรล่ะอะไรเนี่ยเพิ่งสี่โมงเช้าไปมัสยิดอ๋อฉันไปช่วยทำทำความสะอาดเห็นอิหม่ามอิหมัมเข้ามาอะไรจะอะไรอย่างมันไม่ได้ไปหรอก ก็ไม่ให้ทะเลาะกันไหนได้เอาว่ากันเนี่ยไม่ถือว่าเป็นการโกหกนะถ้าให้คนเขาแบบดีกันไม่ให้มีปัญหากัน เข้าใจนะ ใช้บ่อยเอ้ยไม่ไม่มาถามสิเขาหมายถึงว่าบางทีเราก็ต้องแบบว่าไงอันไหนที่มันปัดไปได้ก็ปัดไปบางทีเนี่ยบางทีเวลามันรู้แล้วมันน้อยใจเขาจะอย่ารู้เลยจะดีกว่าจริงป่ะล่ะอาว่าไม่รู้จะดีกว่าใช่ป่ะถ้ารู้แล้วมันคิดเยอะใช่ป่ะล่ะจำไว้ดิ จำไว้จำไว้จะได้เอาไปใช้ถูก ครับก็ จะว่าไปแล้วนะจะเอาหุกกลมในเรื่องของการปฏิเสธหลักการไม่ได้เขาไม่ได้ปฏิเสธแต่ว่าหัวใจเขาในความหึงหวงท่านหญิงไอชามีไหมหวงนบีมีไหมหึงหวงมีไหมมีท่านหญิงไอชายังหึงหวงเลยเอาหึงหวงได้ไงผิดหลักการเนี่ย เห็นยังไม่ได้เราจะมาใช้อย่างนี้ไม่ได้ก็ฝากไว้นะครับและสำหรับคนที่คิดจะมีภรรยาคนที่สองก็คิดดูให้ดีว่ามันทารุณ มันมันไม่ใช่เรื่องสนุกนะผมบอกก่อน